ธรรมะของคนทำงาน ทางแห่งความสงบในวัฏจักรชีวิต กราบสวัสดีพุทธศาสนิกชนผู้เจริญทั้งหลาย วันนี้ข้าพเจ้าขอนำทุกท่านเดินทางผ่านธรรมะอันประเสริฐแห่งชีวิตคนทำงาน เพื่อให้ใจของท่านทั้งหลายมีความสงบ มีปัญญา และมีความสุขในทุกลมหายใจ แม้ในยามเหน็ดเหนื่อย หรือแม้เวลาจะล่วงเลยไป ในโลกนี้ การงานมิใช่เพียงหน้าที่ หากแต่คือหนทางฝึกฝนจิตใจ เรียนรู้ความอดทน ความเพียร และความเมตตา การทำงานให้เป็นธรรมะ คือการถือว่าแต่ละหน้าที่เป็นการถวายชีวิต เพื่อประโยชน์แก่ตนและผู้อื่น มิใช่เพียงเพื่อเงินทองหรือชื่อเสียงชั่วคราว ครั้งหนึ่ง มีชายชาวนาผู้หนึ่งชื่อสัน เขาทำงานหนักตลอดฤดูปลูกโดยไม่เคยบ่น เขามองว่าการทำนาของตนนั้นเป็นการเพาะหว่านบุญและปัญญา วันหนึ่ง มีคนในหมู่บ้านถามสันว่า ทำไมเจ้าถึงไม่เหนื่อยใจเลยทั้งที่งานหนักขนาดนี้ สันตอบกลับไปว่า แม้ร่างกายเหนื่อย แต่ใจของข้าเบิกบาน เพราะข้าทำงานด้วยความตั้งใจที่บริสุทธิ์ ผลตอบแทนใดๆ นั้นเป็นเรื่องรอง พอถึงเวลาฤดูเก็บเกี่ยว ผลผลิตของสันก็อุดมสมบูรณ์กว่าคนอื่น ข้อคิดจากเรื่องนี้คือ การทำงานด้วยใจที่บริสุทธิ์และตั้งมั่น ไม่เพียงแต่ให้ผลตอบแทนในรูปทรัพย์สิน แต่ยังเป็นการสะสมบุญให้ชีวิตเจริญงอกงามในระยะยาว หลายคนในชีวิตประจำวันอาจประสบกับความเครียด ความกดดัน และความเหน็ดเหนื่อยจากงาน หนุ่มน้อยชื่อวินก็เป็นเช่นนั้น วันหนึ่ง เขาทำงานหนักจนรู้สึกหมดกำลังใจ เครียดจนแทบล้มเลิก แต่แล้วเขาก็ได้พบพระภิกษุที่วัด พระท่านสอนให้เขาหายใจเข้าออกช้าๆ และปล่อยวางความคิดฟุ้งซ่าน วินเริ่มฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ผลงานของเขาดีขึ้น ความสุขก็กลับคืนมา เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า สติและการหยุดพักใจเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะช่วยให้เราผ่านความเครียดและกลับสู่สมดุลได้ การดำเนินของชีวิตคือเส้นทางที่ไม่มีใครหยุดนิ่ง ชีวิตคนเรานั้นเปรียบเหมือนแม่น้ำที่ไหลไม่หยุดนิ่ง มีขึ้น มีลง ดำเนินไปตามธรรมชาติของมัน บางครั้งน้ำก็ใสสะอาด บางครั้งก็ขุ่นมัว มีทั้งช่วงเวลาที่ไหลเชี่ยว และช่วงเวลาที่สงบนิ่ง คนทำงานย่อมพบทั้งสุขและทุกข์ในหน้าที่การงาน การยอมรับว่าชีวิตมีทั้งดีและร้าย เป็นการเริ่มต้นของความสงบ หญิงสาวชื่อนวลทำงานในบริษัทแห่งหนึ่ง เธอพบว่าชีวิตมีทั้งวันที่รุ่งเรืองและวันที่มืดมน เมื่อใดที่งานราบรื่น ใจก็เบิกบาน แต่เมื่อเจออุปสรรค เธอเรียนรู้ที่จะยอมรับและอดทนด้วยสติ ไม่ปล่อยให้อารมณ์พาไปจนเสียการเสียงาน ท่านทั้งหลาย การรู้จักเดินไปกับกระแสชีวิตนี้อย่างไม่ยึดติด เป็นทางให้จิตใจเบาสบายและไม่หวั่นไหว ชายหนุ่มชื่อพานุเคยประสบปัญหาในงานจนท้อใจ เขาเคยคิดจะลาออก แต่เมื่อฟังธรรมะเรื่องการดำเนินของชีวิต เขาเปลี่ยนใจ เริ่มมองว่าทุกอุปสรรคคือบททดสอบและบทเรียน เมื่อเขามีใจที่ยอมรับ เขาก็กลับมาทำงานด้วยความตั้งใจและใจสงบมากขึ้น เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า สติและการหยุดพักใจเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะช่วยให้เราผ่านความเครียด และกลับสู่สมดุลได้ การดำเนินของชีวิต คือเส้นทางที่ไม่มีใครหยุดนิ่ง การดำเนินของชีวิตมิได้หมายถึงเพียงความเปลี่ยนแปลงภายนอก แต่รวมถึงการเปลี่ยนแปลงภายในใจเราด้วย ชายคนหนึ่งชื่อประกรณ์ได้ฝึกฝนใจให้สงบ แม้ในสถานการณ์ยุ่งยาก เขาจะใช้การหายใจเข้าออกลึกๆ เพื่อรักษาสมดุลในใจ ทุกครั้งที่ใจฟุ้งซ่าน เขาจะนำใจกลับสู่ปัจจุบัน และยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น เรื่องเล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้ชีวิตจะไหลไปไม่หยุดนิ่ง การฝึกใจให้สงบและมีสติอยู่เสมอ เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราไม่จมอยู่กับทุกข์ และเห็นคุณค่าของช่วงเวลาปัจจุบัน หลังจากนั้น หญิงสาวชื่อมาลีที่เคยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานด้วยความเมตตา ได้พบว่าการดำเนินชีวิตด้วยใจที่เปิดกว้างและเมตตา ช่วยให้ความสัมพันธ์ในที่ทำงานดีขึ้น และทำให้งานราบรื่นยิ่งขึ้น เด็กหนุ่มชื่อก้อง ผู้ฝึกสมาธิทุกวัน ได้รับรู้ว่าการฝึกใจอยู่กับปัจจุบันช่วยให้เขามีสมาธิและความสงบ แม้ในสถานการณ์ที่ท้าทาย ชายบวรที่เคยโกรธเพื่อนเก่า ก็ได้เรียนรู้ที่จะให้อภัยตนเองและผู้อื่น ทำให้ใจสงบและสุขภาพดีขึ้น หญิงเฟื่องที่ทำดีเล็กๆ น้อยๆ ทุกวัน ได้รับผลของความดีเหล่านั้น กลับมาในรูปของความรักและความเคารพจากคนรอบข้าง เรื่องเล่าเพิ่มเติมและข้อคิด หญิงสาวชื่อสุมิตราที่ตั้งใจทำงานด้วยจิตบริสุทธิ์ เธอพบว่าความสุขในงานไม่ขึ้นกับผลลัพธ์เสมอไป แต่ขึ้นกับความตั้งใจและความเมตตาที่เธอมี ชายหนุ่มธนกรที่เรียนรู้จากความผิดพลาด กลายเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้และพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง นายสมชายที่ฝึกฟังผู้อื่น พบว่าเมื่อเราฟังจริงๆ เราจะเข้าใจและสร้างสัมพันธ์ที่ดีขึ้น หญิงพรทิพย์ที่ฝึกสมาธิและหายใจช้าๆ จนสามารถฟื้นฟูสุขภาพจิตใจได้ ชายวิทยาที่ให้อภัยตนเองและเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมั่นคง หญิงอรทัยที่ใช้ความเมตตาและอดทน จัดการกับความยากลำบากจนประสบความสำเร็จ ชายภานุที่เห็นคุณค่าในสิ่งเล็กน้อย และเติมเต็มชีวิตด้วยความสุขแท้จริง หญิงนวลที่ไม่ประมาทและวางแผนชีวิตอย่างตั้งใจจนมั่นคง ชายประกรณ์ที่ฝึกใจให้สงบเพื่อรับมือทุกสถานการณ์ หญิงสุภาพรที่ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจจริง จนได้รับความไว้วางใจ ขอให้ธรรมะในวันนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่าน ฝึกฝนใจ ตั้งมั่นในความดี และดำเนินชีวิตอย่างมีสติปัญญา ขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองในธรรม มีความสงบสุขดั่งใจหวัง และเจริญด้วยบุญกุศลที่สะสมมา ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางในเส้นทางธรรม หากได้รับประโยชน์ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้จัดทำธรรมะดีๆ ต่อไป ขอให้ทุกท่านโชคดี เจริญรุ่งเรือง และมีสันติสุขอยู่เสมอเทอญ